ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก ถูกแล้วก็ได้เยอะ อื้อหือ เอา เอาไปจัดเลย ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมว่าก๋วยเตี๋ยวกรุงเทพไหม
เหมือนกันเป๊ะเลยเพราะหนูชอบกินชิ้นนี้
โอเคเอาซดให้หน่อย แต่ว่ามันอยู่ใส่น้องถามเอิ้นหากับบ่ตอบ
มันย่านแม่ใส่บ่ปาก
อร่อยไหม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกเราอร่อยไหมคะ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกเราอร่อยมากเลย ได้บักเยอะเลย สามสิบบาท อืม อืมก้มกินพร้อมกันกับแม่ อืมแม่ลูกอืม อืม อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยยัมมี่เลย
เยมมี่
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้อนมาก ดูหน้าแดงมาก หน้าข่อยแดงเบิร์ดอยู่บ้านนอกเขา ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสิบสามสิบบาท
สามสิบบาทเหรอแม่
ใช่เอากินอีกกินอีกก่อนไป อืม อืม อร่อยมากเลย อืม ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย